ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูสร้างใบตรวจสอบคุณภาพ ที่สินค้าคงคลังสอง ควบคุมคุณภาพ สร้างใบตรวจสอบคุณภาพค่ะ การตรวจสอบคุณภาพ คือเมนูไว้สำหรับบันทึกผลการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า สามารถสร้างเองแบบที่ไม่ต้องอ้างอิงเอกสารใด สามารถระบุสินค้าที่ตรวจสอบได้ตามที่ต้องการ หรือจะดึงรายละเอียดจากใบคำขอตรวจสอบคุณภาพกับเอกสารด้านสินค้าคงคลังอื่นได้ค่ะ เมื่อคลิกปุ่มคำขอตรวจสอบ ก็จะปรากฏรายการคำขอตรวจสอบคุณภาพขึ้นมาให้เลือก เมื่อเลือกแล้ว ก็กดปุ่มใช้จำนวนที่เหลือ รายการที่เลือกนั้นจะถูกดึงข้อมูลมาที่หน้าสร้างใบตรวจสอบคุณภาพค่ะ ซึ่งวิธีการตรวจสอบก็จะอ้างอิงมาจากที่กำหนดในข้อมูลสินค้านั่นเองค่ะ โดยการสุ่มตัวอย่าง ก็จะหยิบเอารายการสินค้าแค่จำนวนหนึ่งมาคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ที่ระบุไว้ แล้วก็มาระบุว่าในจำนวนนั้นมีไม่ผ่านการตรวจสอบเท่าไหร่ แล้วก็มาระบุว่าสำหรับรายการสินค้าดังกล่าวนั้น การตรวจสอบครั้งนี้ผ่านหรือไม่ผ่านที่ช่องเกรดค่ะ แต่ถ้าเป็นการตรวจสอบตามล็อต จะไม่สามารถระบุเกรดได้ เพราะเป็นการตรวจสอบสินค้ายกทั้งล็อตนั้นเลย จะระบุได้แค่ว่ามีจำนวนสินค้าไม่ผ่านเท่าไหร่ แล้วระบุว่ารายละเอียดในการตรวจสอบนั้นตรวจสอบอะไรบ้าง แล้วต้องการกำจัดจำนวนที่ไม่ผ่านออกจากสต็อกหรือไม่ ที่ช่องจัดการสินค้าไม่ผ่านคุณภาพค่ะ เมื่อคลิกจัดการ ก็จะสามารถระบุประเภทสินค้ามีตำหนิที่สร้างไว้ในเมนูสินค้ามีตำหนิขึ้นมา ซึ่งรายการประเภทตำหนินั้นถูกลงทะเบียนจากเมนูสินค้ามีตำหนิที่สินค้าคงคลังหนึ่ง เคลื่อนย้ายสินค้า สร้างใบสินค้ามีตำหนิ คอลัมน์ประเภทตำหนิค่ะ กลับมาที่หน้าระบุจำนวนสินค้ามีตำหนิอีกครั้ง ระบุจำนวนตามที่ตรวจสอบแล้วมีตำหนิ จากนั้นกดใช้ แล้วก็กดบันทึกใบตรวจสอบคุณภาพดังกล่าว เมื่อบันทึกแล้ว เอกสารก็จะไปปรากฏที่เมนูรายการตรวจสอบคุณภาพค่ะ และเอกสารดังกล่าว ก็จะแสดงข้อมูลด้วยว่า มีการเชื่อมโยงมาจากใบซื้อที่คอลัมน์เอกสารที่มาจากคำขอตรวจสอบ เนื่องจากใบขอตรวจสอบนั้น อ้างอิงข้อมูลมาจากใบซื้อ เมื่อสร้างใบตรวจสอบคุณภาพ แล้วดึงข้อมูลคำขอตรวจสอบดังกล่าว ในคอลัมน์เอกสารที่มาจากคำขอตรวจสอบ เลยแสดงเป็นเอกสารใบซื้อด้วยค่ะ เมื่อคลิกที่ซื้อ ก็จะแสดงเลขที่เอกสารที่มาค่ะ เมื่อคลิกวันที่หมายเลขดังกล่าว ก็จะแสดงแบบฟอร์มใบซื้อนั้นขึ้นมาค่ะ หากกดปุ่มพิมพ์ในเมนูรายการตรวจสอบคุณภาพ จะสามารถพิมพ์แบบฟอร์มใบตรวจสอบคุณภาพ หรือแปลงเอกสารเป็นไฟล์ Excel กับไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขแบบฟอร์มให้เป็นรูปแบบตามที่ต้องการได้ โดยคลิกปุ่มตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์ม จะแก้ไขแบบฟอร์มที่มีอยู่แล้ว หรือเพิ่มแบบฟอร์มใหม่ก็ได้ค่ะ และในเมนูรายการตรวจสอบคุณภาพ ที่สามารถตรวจสอบที่มาของเอกสารที่สร้างใบตรวจสอบคุณภาพแล้ว ยังสามารถสร้างเอกสารโดยเชื่อมโยงกับเอกสารด้านสินค้าคงคลังอื่นได้ เพื่อเอาสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบนั้นไปขาย หรือสินค้าที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนำไปสั่งซื้อเพิ่ม ตัดออกจากสต็อกเพราะมีตำหนิ หรือย้ายสินค้าดังกล่าวไปคลังอื่นค่ะ ให้คลิกแถบกำลังดำเนินการ เลือกรายการตรวจสอบคุณภาพที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่มสร้างเอกสารอื่น เลือกเมนูทั้งหมด จะสามารถสร้างเอกสารด้านสินค้าคงคลังตามแต่ละจำนวนทั้งหมด จำนวนที่ผ่านคุณภาพ และจำนวนที่ไม่ผ่านคุณภาพได้ตามที่ต้องการค่ะ ในตัวอย่างนี้เราจะมาทำการตัดสต็อกจากการขายเฉพาะสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบค่ะ เลือกรายการตรวจสอบ แล้วคลิกปุ่มสร้างเอกสารอื่น เลือกเมนูทั้งหมด คลิกสร้างที่คอลัมน์ผ่านการตรวจสอบสำหรับใบขาย จากนั้นก็ระบุลูกค้าตามที่ต้องการ ระบุสถานที่ตัดสินค้า และจำนวนสินค้าที่ระบุนั้น ก็มาจากจำนวนสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบ ในเอกสารตรวจสอบคุณภาพค่ะ แล้วก็กดบันทึกใบขายค่ะ จากนั้นมาทำการสร้างใบสินค้ามีตำหนิ เพื่อตัดสินค้าที่ไม่ผ่านการตรวจสอบออกจากคลังสินค้าค่ะ เลือกรายการตรวจสอบ แล้วคลิกปุ่มสร้างเอกสารอื่น เลือกเมนูทั้งหมด มาที่หัวข้อใบสินค้ามีตำหนิ แล้วคลิกสร้างที่คอลัมน์ไม่ผ่านการตรวจสอบ ก็จะปรากฏหน้าการสร้างใบสินค้ามีตำหนิขึ้นมา ระบุประเภทตำหนิให้กับสินค้าที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพค่ะ แล้วมาเลือกวิธีการจัดการเป็นกำจัด เพราะว่าเราจะตัดสต็อกดังกล่าวออกจากคลัง จากนั้นเลือกคลังสินค้าที่ต้องการตัดสต็อกออก แล้วกดบันทึกค่ะ และถ้าหากการตรวจสอบและการติดตามผลเสร็จสิ้นแล้ว สามารถกดเสร็จสิ้นใบตรวจสอบคุณภาพได้ที่คอลัมน์สถานะความคืบหน้าค่ะ รายการตรวจสอบที่มีสถานะเป็นเสร็จสิ้น จะถูกย้ายจากแท็บกำลังดำเนินการไปยังแท็บเสร็จสิ้นค่ะ ถ้าหากรายการตรวจสอบคุณภาพดังกล่าว ยังจัดการไม่เรียบร้อยหรือยังไม่เสร็จสิ้น สามารถกดยกเลิก เพื่อให้ใบตรวจสอบคุณภาพดังกล่าว กลับไปอยู่ในแท็บกำลังดำเนินการได้ค่ะ